สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาติดตามโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและยากไร้นะครับนำน้ำใจไปยังพี่น้องที่ได้รับปัญหากับอุทกภัยในครั้งนี้ จุดและแนวทางเป้าหมายไปอย่างไร มีแขกรับเชิญสองท่านนะครับ ก็คือคุณพนมและก็น้อง
สวัสดีครับ
คีครับวุฒิไกรครับ
ครับ วุฒิไก่ครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเป้าหมายที่เราจะเดินทางครั้งนี้ เราจะไปที่ไหนครับ
เบื้องต้นเลยคือของทั้งหมดเนี่ยที่เรารวบรวมมาทั้งหมดจากพี่น้องชาวรัฐสวายของเรานะครับผม
ลาดสวาย นะฮะ
เพื่อส่งถึงน้ำใจส่งสู่ชาวเชียงรายครับ ตรงนี้
ไปเชียงราย
ไปเชียงรายเลยครับ
ไปเชียงรายพื้นที่เขตเราพิกัดเป้าหมายในจังหวัดในอำเภอสาขาย่อยตรงไหนบ้างครับ
อ่าทั้งหมดอยู่ในตัวเชียงราย ทั้งหมดเชียงรายแต่จะเป็นศูนย์ศูนย์บัญชาการของเราจะเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงร่วมกับอ่ามูลที่เส้นได้
อ๋อ
ซึ่งเขารออยู่ที่นู่นครับตั้งเป็นกอง
อ๋อเขารออยู่ที่นู่น
ใช่
อำนวยการอยู่ที่นู่นครับ
นะครับ ครับ สิ่งที่เราเตรียมเห็นมีน้ำมีกล่องมีอะไรบ้างครับ ตอนนี้ที่ตามนำไปเที่ยวนี้
ที่เตรียมไปมีผ้าอนามัย
ผ้าอนามัย
แพมเพิร์สนะครับแพมเพิร์สทั้งเด็กและผู้ใหญ่
แพมเพิร์ส
แล้วก็เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหมดก็เป็นพวกมาม่าปลากระป๋องนะครับเนื้อข้าวข้าวสารนะครับ
ครับ ครับ ใช่
เป็นพวกข้าวสารแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือยา
ครับ ยารักษาโรคต่างๆ
ถูกต้องครับสำคัญยาแก้หนามกัดเท้า
ครับ อ๋อนะครับเห็นมีห้องน้ำด้านหน้านี่คือคือเป้าหมายเราจะเอ่อห้องน้ำลอยน้ำห้องน้ำเคลื่อนที่เตรียมไปที่ไหนฮะ
ตัวนี้ครับที่ส่งไป อ่าโปรเจกต์โครงการห้องน้ำลอยน้ำนี่ของเราจะทำไว้เพื่อรอรับน้ำที่จะลงมาสุดท้ายมาที่ปทุมธานีของเรา
อ๋อ นะครับท่านผู้ชมคงเห็นนะฮะภาพที่ห้องน้ำเคลื่อนที่นะครับ
ครับ
เรามีบรรยากาศมาฝากเนี่ยเอ่อเตรียมไว้สำหรับเอ่อลงมาในโซนของภาคกลางแล้ว
ใช่ครับ
ครับเพื่อความสะดวกในการที่จะเข้าห้องน้ำห้องท่ากัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ นี่ก็คือเป็นโครงการที่อ่าทางช่วยผู้อ่าศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและยากไร้เตรียมนะครับ น้ำใจของท่านพี่มาฝากกับเรา เราจะเป็นสะพานบุญนำไปที่จังหวัดเชียงราย เวลาเดินทางวันนี้กี่โมงฮะ
น้องเริ่มตอน
คาดว่า
อ๋อคาดว่าประมาณสองทุ่ม
ไหน
สองทุ่มนะครับท่านผู้ชมครับติดตามนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศตอนสองทุ่ม
ครับ
มาฝากด้วยนะครับ ด้านนี้หน่วยพยาบาลยังไงฮะที่มาที่ไปเรามาร่วมโครงการนี้ยังไงฮะ
อืมผมเป็นหน่วยพยาบาลจากเชียงรายครับ เป็นทีมของพี่นี
เชียงราย อ่าดังนิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมมองกล้องผม <laughs> อ่าขยับมาทางนี้เลยฮะอ่าอ่าไปยังไงฮะ
ครับ เป็นทีมงานกู้ภัยจากเชียงรายครับ
กู้ภัยเชียงรายชื่อว่า
ใช่ อ่าคือส่วนตัวรถส่วนตัวผมเป็นรถเอกชนแต่ทำงานร่วมกับมูลนิธิสยามครับแล้วก็ทีมศูนย์ช่วยเหลือผู้
ร่วมกับ สยามเชียงราย
ผู้ป่วยติดเตียง
ผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้ยากไร้เชียงรายด้วยครับ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นสาขาของเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ที่อยู่เชียงรายนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่
นะครับ วันนี้ทราบข่าวว่ามีผู้ป่วยมีหมอพยาบาลทีมงานยังไงบ้างที่มาด้วยกับเรา
อ๋อก็จะมีทีมแพทย์ของมูลนิธิเส้นได้ครับจะขึ้น
อ่าเส้นได้
จะขึ้นไปกับทีมเราด้วยครับ
ทีมแพทย์ อ๋อ ที่จะขึ้นไปกับเรานี่นะ
ใช่ครับ
ครับ มีกี่ท่านครับ
อ่ามีของเส้นได้หนึ่งท่านครับ
เส้นได้หนึ่งท่าน
พร้อมอุปกรณ์
อุปกรณ์
อ่า
เบื้องต้น รักษาพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะมีอะไรครับมีกล่องเป็นพวกยาหรือ
ใช่ครับมีพวกคอมพิวเตอร์พวกยาแล้วก็ชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ
ครับครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสององค์กรภาคเอกชนนะครับ ที่แบ่งปันน้ำใจนะครับ โดยที่ท่านใดที่นะครับต้องการช่วยเหลือก็ผ่านอ่าศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงนะครับ อยู่ที่ซอย 69 ถนนลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอนะครับอ่าคุณหนุ่มนะครับ ซึ่งก็จะเป็นผู้ประสานงานรับสิ่งของ ตอนนี้เราคิดว่าอ่าสิ่งของอะไรจำเป็นเบื้องต้นสำหรับภาวะนี้ที่จังหวัดเชียงรายครับ
ตอนนี้ที่เชียงรายทุกอย่าง
อ๋อต้องการทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง ทุกอย่างเลย
ครับ
ที่สำหรับการดำรงชีพในแต่ละวัน
ครับ
ครับผม
ครับครับ ก็ที่เชียงรายเป็นไงสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เริ่มคลี่คลายมานิดนึงครับ
นิดหนึ่ง
ครับน้ำโซนตัวเมืองจะเริ่มลดมาบ้างแต่ก็จะเริ่มไหลไปอำเภออื่นต่อครับ
อ๋อก็คือใต้เชียงรายมา
ช่วงนี้
ใช่
ใช่ครับ
ครับ อันนี้สิ่งที่เราเตรียมก็บอกท่านผู้ชมได้เลยนะครับว่าอ่าจุดไหนอ่าหนักนะฮะเราก็จะลงไปนะมี
ครับ
ครับ
ทีมประสานงานเบื้องต้นอยู่แล้ว
มีครับ
ครับ
มีนะฮะก็จะแจ้งถึงความเสียหายอะไรบ้างนะครับเคย
มี
แล้วก็
ได้รับผู้ป่วยเนี่ยส่งที่โรงพยาบาลอะไรยังไงมากน้อยขนาดไหน
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงครับ
โอ
ผู้ป่วยติด้เตียงที่ติดอยู่ในบ้าน
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้ครับก็จะมีทีมกู้ภัยเข้าไปช่วยลำเลียงออกมา
โอ้ ครับครับเอาไปส่งโรงพยาบาล
ครับ โรงพยาบาลศูนย์พักพิงครับ
ศูนย์พักพิง
ครับ
นะครับ ระดับน้ำนี่คือค่อยๆไหลลงมาใต้เชียงราย
ครับใช่ตอนนี้กกำลังเริ่มไหลไปแล้วตอนนี้ฝนตกหนักด้วยครับเชียงราย
อ่าผมผมผมก็ลงมาสมทบอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวมี
ใช่
ตัวหนึ่งอยากจะเพิ่มเติมก็คือว่ากรณีส้วมรอยน้ำของเราเนี่ย
อ่าห้องน้ำลอยน้ำเป็นไง
ภาพของห้องน้ำนะครับ คือใครท่านใดที่อยากจะบริจาคนะครับราคาในการสร้างเบื้องต้นอยู่ที่ 3,000 ครับผมส่วนต่างก็ทางทางศูนย์จะ
สามพันบาท ก็เนี่ยทางศูนย์
support เอง
support เอง
ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ณปัจจุบันที่เชียงรายขาดก็คือวีลแชร์
นะครับ เห็นแล้ว คือ อ๋อ wheelchair
นะครับวีลแชร์นี่สำคัญนะในการลำเลียง
คนลำเลียงผู้ป่วย
ผู้ป่วยออกจากพื้นที่
คือไม่ต้องไม่ต้องขยับทั้งตัว
ถูกต้องครับ
แค่ล้อเลื่อน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับ ใครที่มี wheelchair หรือใช้ที่เอ่อเคยใช้รักษาแล้วก็หายแล้ว
ครับ
อ่าอยากจะมอบให้กับศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงก็
แจ้งมา
อ่าแจ้งมานะครับ เบอร์โทรศัพท์อ่าเบอร์เบอร์พี่พนม
เอาเบอร์ผมก็ได้ อ่าศูนย์แปดเก้าหนึ่งห้าห้าหกเก้าเจ็ดหนึ่งครับ
ครับนี่แหละฮะของจริงเราไปมอบให้กับทุกท่านที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้จากน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องลาดสวายนะครับที่ให้ของมา
ครับผม
แล้วก็อื่นไกลที่ยังมีความประสงค์ที่จะมอบ ดังนั้นเราจะเป็นศูนย์นะฮะอ่าอ่ารับนะฮะการช่วยเหลือจากทุกท่านเป็นสะพานบุญส่งมอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ซึ่งคาดว่านะฮะคืนนี้ออกสองทุ่ม
ครับ
นะถึงนู่นก็เช้าเลย
น่าจะเช้าเลยครับ
หกโมงเช้านะครับ เราจะนำความช่วยเหลือต่างๆ ที่ที่ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้น้ำดื่มนะฮะจำเป็นแน่นอนแล้วก็ของใช้อย่าง
อีกอีกตัวหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้รับบริจาคก็คือนมผงเด็ก ตัวเนี้ย
อ๋อนมผงเด็กที่เป็นเป็นกระป๋องเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ตัวนั้นครับ
อ๋อ ก็จะมีเด็กนะนะฮะมีเด็กที่อ่าบางครั้งก็อยากจะใช้สำหรับชง
มีมีฮะ ถูกครับ ใช่ครับ
อืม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 ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ห้างร้านที่มีเอ่อนมผงหรือว่าต้องการที่จะช่วยเหลือเด็กๆนะครับ ก็สามารถผ่านกับรายการเราได้ ต้องกลับขอบพระคุณนะครับที่อ่าเราคือจิตอาสาสะพานบุญส่งมอบโอ้โหเดินทางไปถึงจังหวัดเชียงรายนะฮะสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนแบ่งปันโอกาสแบ่งทุกข์ก็คือห้องน้ำนะฮะตอนนี้เราผลิตไปได้กี่หลังนะ
ครับ ตอนนี้ได้สี่หลังเลย
สี่หลังแล้วนะครับ ราคาเบื้องต้นนี่อ่าวัสดุอุปกรณ์นี่ก็คือประมาณ 3,000
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกินนอกเหนือจากนั้น
ศูนย์ support เด็ก
ศูนย์ support เองนะครับ เห็นห้องน้ำของท่านนี่แข็งแรงมากนำไปใช้ได้ได้จริงด้วยนะครับตามภาพที่ท่านเห็นเป็นห้องน้ำมันเหมาะสำหรับผู้สูงอายุมันไม่สามารถที่จะไปนั่งอย่างอื่นได้
ครับ ครับ ครับ
นี่แหละฮะปลอดภัยด้วยนะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ น้ำเนี่ยมาจากเชียงรายนี่คาดว่ามาถึงภาคกลางอีกกี่กี่วันกี่เดือนนะฮะ
ผมว่าไม่น่าเกินห้าวันนะมาถึงแน่นอนนะ
ห้าวัน ท่านต้องรีบมาแล้วฮะ เรามีอยู่สี่ลำ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สี่ลำนี้มีเป้าหมายมีลาดหลุมแก้วกับสามโคกเหรอฮะ
ก็ถ้าของเราก็ดูแลนี่แหละสอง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 ที่นี่แหละ
ปทุม
ที่จะคับขัน เรารับน้ำต่อจากบางบานจากเสนามาก็คือเรา
คับขันคับขัน อ๋อ ครับ
สองสองอำเภอนี่แหละ
ครับก็ฝากท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะภาครัฐบาลก็ลงไปช่วยเหลือนะครับ หน่วยงานเอกชน แล้วก็องค์กรมูลที่ต่างๆ ก็หลั่งไหลกันไปที่เอ่อจังหวัดเชียงราย แต่เชื่อไหมฮะว่าบางจุดนี่อาจจะยังไม่ถึงนะฮะนี่ก็คือเป็นคนในพื้นที่เป็นมูลที่ที่ลงพื้นที่อยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ
อาจจะซอยเล็กซอยลึกเข้าไปเนี่ยบางครั้งหน่วยงานไปไม่ถึงก็มี
ใช่ครับ
มีไหมฮะ
มีบางจุดที่กระแสน้ำไหลเชี่ยวแล้วก็ลึกครับ
ลึก
เรือเล็กเรือเรือเล็กไม่สามารถเข้าได้ แล้วก็เรือใหญ่เราก็นำเข้าไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นซอกซอยเล็กครับ
ติดขัดอีกติด อืมนะครับ แต่เรานี่คือหน่วยสำรวจล่วงหน้า
ใช่
ชำนาญในการในพื้นที่
ใช่
ส่งมาเถอะครับเราจะเป็นสะพานบุญเพราะว่าอย่าไปคิดว่าอู้รัฐบาลก็ไปองค์กรมูลที่ไป แต่มันไม่ทั่วถึงแน่นอนอย่างน้องเขาบอก
ใช่
จากประสบการณ์คือเรือใหญ่ก็เข้าไม่ได้อีก เรือเล็กก็ไม่ไม่ทนทานอีก
อ่า ครับผม
มันต้องประมาณนะฮะอย่างที่น้องเขาบอกนะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายด้วยนะครับฝากทุกท่านอ่ะพี่พนมฝากฝากหน่อยฮะผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ฝากก็ เอ่อฝากขอกราบขอบพระคุณท่านที่สนับสนุนทีมงานนะครับ แล้วก็ที่บริจาคสิ่งของที่มีที่จำเป็นในการที่ดำรงชีพของชาวพี่น้องเชียงราย
เดี๋ยวจำเป็นฮะเนี่ย
แล้วก็
ที่อื่นด้วยนะ
ต่อไปเพื่อ support คนปทุมนี่ก็มีอีกนะครับ
ครับภาคกลางเนี่ยมีลงแน่นอน
ครับคุณใช่ครับปทุม แล้วก็อยุธยาเนี่ยก็คือสิ่งที่เขาดูแล
อยุธยา
ใช้คำว่าเขารับงานแทนเรา
อ๋อ
ครับ เราต้อง support แล้ว ก็ประมาณกลางเดือนหน้า
support support กลางเดือนหน้า
ก็ ทีมงาน
ตุลา
ใช่ครับ ทีมงานเราจะขึ้นไปฟื้นฟูที่เชียงราย
ที่ โอ
ครับ ประมาณ
้
10 กว่าทีมงานจิตอาสาที่จะร่วมงานกันขึ้นไปฟื้นฟูครับ
โอ้ครับ ฟื้นฟูนะครับ
20รพสตครับ ที่เราจะขึ้นไป
โอ้โหฮะหลังจากน้ำลดแล้วสิ่งแรกที่เขาจะเดือดร้อนคืออะไรฮะ น้อง
คือขี้โคลนครับ
อืม
โคลนที่มากับกระแสน้ำ
อ๋อต้อง ต้องใช้รถน้ำเหรอฮะ
ใช่ครับ ต้องใช้รถน้ำ ไม้กวาด อะไรพวกนี้ครับ
ไม่กวาดโอ้โห
ใช่ ไม้กวาดทางมะพร้าวนี่ขาดตลาดแล้วครับตอนนี้
ขาดตลาดเลยนะ
อาจจะเป็น big cleaning
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อฮะก็คือ
อาจจะจัดงาน big cleaning
หลังน้ำลดสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือโคลนต่างๆ อาจจะเข้าในบ้านในพื้น
ใช่ครับ แล้วก็จะมีพวกขยะต่าง ๆ ที่ลอยมากับน้ำครับ
อืม
นะฮะต้องใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะ
ใช่ครับ
ไม้กวาดจำเป็น
ไม้กวาดจำเป็น
เออใครที่เป็นอยู่ห้างร้านที่ไม้กวาดเยอะๆนะพี่
ครับ
ครับ
พนมนะ
ครับ
อ่ะบริจาคเรามาที่นี่ฮะ
ได้ครับ
หลังจากที่น้ำลดนะฮะ big cleaning ใหญ่
อืมประมาณกลางเดือนเราก็ขึ้นไปครับผม
นะกลางเดือน เอ่อเดือนตุลาเนี่ยฮะทางทีมเนี่ยก็จะอ่าส่งสิ่งที่มีความจำเป็นก็คืออย่างขี้โคลนเนี่ยก็จะเป็นน้ำที่ตักหรือเป็นสายยางหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะ
ครับผม อ่า ครับ ครับ
ครับ
ก็ปรึกษามาทางนี้เบอร์โทรศัพท์นะครับว่าท่านจะมอบอะไรที่จะนำไปใช้ได้เลยก็คือไม้กวาด
ครับ
สายยางหรือเอ่อหรือกระมังหรืออะไรที่มันจะสามารถตักจุได้
ใช่ครับ จะเป็นเครื่องฉีดดัน ฉีด
ใช่
คิด
น้ำแรงดัน
ครับ
แรงนะ
เนี่ยพวกนี้ก็ยิ่งดีเลยครับ
อ๋อน้ำแรง
ใช่ใช่ครับ
ยิ่งดีที่อ๋อเครื่องฉีดนี่จำเป็นนะ
ใช่ครับ
นะฮะก็นอกจากสิ่งนี้แล้วมีอะไรฮะ หลังน้ำลด big cleaning ใหญ่นี้ที่เราเคยมีประสบการณ์
อืม มันก็จะประมาณพวกนี้ หรือไม่ก็จะมีพวกชุดเครื่องนอน
อ๋อ
อืม
ผ้าห่ม หมอน
ครับครับ
อะไรพวกนี้อะครับ เพราะว่าแช่น้ำหมดเลย
ครับก็พอ
ไป ใช้ไม่
อ่า
ก็ไปแล้วไปเรียบร้อยแล้ว
ได้ต่อ ไม่มีเสื้อผ้าก็
คือตอนนี้ก็ มีอะไรที่บริจาคได้ก็บริจาคมา
ไปเยอะครับ
อ๋อที่นอนปิกนิก
เราจะได้ ใช่ครับ คือส่วนไหนที่ที่เรา
ที่นอน
ทางนู้นขาดปุ๊บ เราก็สามารถที่จะหารถอย่างเงี้ยมา support ขึ้นได้เลย
โอ
อ่า ทัน้ทีก็มี
โอ้นะฮะก็
ครับ ไปเครื่องก็มี
ครับครับครับก็นี่แหละฮะติดตามแล้วฮะเดี๋ยวมีบรรยากาศอ่าขบวนที่จะออกจากนี่ประมาณสองทุ่ม
ครับ
แล้วก็ไปถึงที่เอ่อจังหวัดเชียงรายก็น่าจะพรุ่งนี้เช้าเลย
ครับ
ใช่ครับ
นะครับ ก็ฝากพี่พนมหรือทีมงานเก็บภาพบรรยากาศมานะครับต้นทางที่เราอยู่ดูอยู่ขณะนี้ก็คือ
ครับ ครับผม
ศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและยากไร้ KTC ตั้งอยู่ที่ 69 นะครับ ซอย 69 ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดประทุมธานี ด้วยน้ำจิตน้ำใจของท่าน ด้วยสายบุญอาของท่านที่ฝากเรามานะครับ เราจะเป็นสะพานบุญและส่งมอบให้กับผู้ที่ได้รับปัญหาผลกระทบในครั้งนี้ ในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงราย และจังหวัดอื่นอื่น ๆ ที่ได้รับผลกระทบนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับท่านใดที่ดูแล้วอยากจะมีความเอ่อช่วยเหลือนะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอของนะทางคุณพี่พนมอยู่นะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราคิดว่าโอกาสการแบ่งปันนั้นเป็นสิ่งที่เราควรจะมีให้กันเนาะเพราะว่าสิ่งที่เราได้เห็นในภาพบรรยากาศในสื่อต่างๆ โอ้โหลอยคอกันเลยนะครับแล้วก็หลังจากที่นะฮะน้ำลดแล้วสิ่งจำเป็นก็บอกไปแล้ว
อือฮึ
ก็สามารถที่จะนำสิ่งนั้นมอบให้เรา เราจะเดินทางก็ช่วงกลางเดือนตุลานะครับที่จะไปเยียวยาหรือจะไปฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งวันนี้ขอบคุณพี่พนมและน้องนะครับที่เป็นตัวแทนจากเอ่อมูลนิธิหรือจากเอ่อการช่วยเหลือในท้องถิ่นจังหวัดเชียงราย ได้มารับมอบสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ณศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและยากไร้ KTC จังหวัดประทุมธานีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามที่จะเป็นสะพานบุญกับเรา แล้วก็ขอบคุณทั้งสองด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีคัรับ
คร บ ขอบคุณครับ
ครับ